คารวาสจอมขมังเวทแห่งเมืองสิงห์บุรี คุณตาใบพรมวงศ์ องค์นี้จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อหินวัดตึกราชานะครับ เนื้อผงตะไคร้ออกดอก จัดสร้างเมื่อปี 2534 ปั๊มเองสร้างเองกันที่วัดตึกราชานะครับ ออกให้บูชากับศิษยานุศิษย์ เมื่อปี 2534 พุทธคุณ หนุนดวง โชคลาภเมตตา แคล้วคลาดปลอดภัย กันคุณไสยคุณคน รุ่นนี้ท่านลงไว้ครบเลยนะครับ ฝอยท่วมหลังช้าง เนี่ยองค์พระจะมีความหนาปึ๊กเลยครับ อันนี้สร้างเองกดเองพิมพ์เองกันที่วัดเลยครับ วัดตึกราชา